เป็นนักธุรกิจดาวรุ่ง เป็นหนุ่มไฟแรง เป็นหนุ่มสังคมคนดัง เขาค้นพบว่าสิ่งที่หัวใจมันเรียกร้องที่สุดคือการวิ่ง หากเขาวิ่งไปที่ความเร็ว 7-10 นาทีต่อ 1 กิโลเมตร เขาจะวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆ เขาจะไม่มีวันเหนื่อย และนั่นหมายความว่าเขาจะวิ่งไปได้ตลอดกาลจนกว่าจะพอใจ Presented by HUAWEI Watch GT3 Huawei Watch GT Runner
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Talk to Tone ครับกับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องราวของดีน คาร์นาเซสครับเศรษฐีนักธุรกิจที่ลาออกมาเพื่อไล่ล่าตามนรกจริงๆมันคือการมาทำตามความฝันการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เขากลายเป็นปีศาจนักวิ่งที่ไม่เคยเหนื่อยนะครับจากพนักงานหนุ่มหล่อนะครับที่ทำงานออฟฟิศใส่สูทผูกไทแต่งตัวดีนะฮะมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้อะไรประมาณนั้นนะครับเขาเป็นนักธุรกิจไฟแรงครับทุกคำพูดของเขาที่ออกมาน่าเชื่อถือมากมีคนยกย่องเขามากมายในวงการธุรกิจนะครับเขาเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือมีทัศนคติที่ดีครับทุกคนชื่นชอบเขายกเว้นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเขาครับก็คือตัวเขาเองครับวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวของเขาคนนี้ครับดีน คาร์นาเซสเศรษฐีนักธุรกิจที่ลาออกมาเพื่อไล่ล่าตามนรกครับก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของดีน คาร์นาเซสนะครับในยุคสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้คนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองกันมากขึ้นหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่พวกเรานั้นรู้จักนะครับใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการออกกำลังกายดังนั้นใครที่นะครับชอบออกกำลังกายหลังจากที่ทำงานแล้วอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการออกกำลังกายผมขอแนะนำครับ Huawei Watch GT3 และ Huawei Watch GT Runner ครับ Smart Watch รุ่นใหม่จาก Huawei ครับดีไซน์นั้นสุดเท่เลยนะฮะดีไซน์สุดเท่ครับขนาดคนอย่างผมใส่ยังดูดีเลยนะครับคุณจะใส่ไปออกกำลังกายหรือว่าใส่ไปทำงานใส่กับชุดลำลองก็ดูดีมีระดับนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะข้อนี้ผมชอบมาก อายุแบตเตอรี่นั้นยาวนาน 14 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ได้ 14 วันไม่จุกจิกกวนใจครับ และยังมีฟีเจอร์สำคัญครับในการตรวจวัดค่าสำคัญของร่างกายของเราเนี่ยตลอดทั้งวันครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าออกซิเจนในเลือด ค่าจำนวนก้าวแคลอรี่ และค่าต่างๆ ที่เป็นข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการออกกำลังกายสำหรับคนที่ใส่ใจชื่นชอบการออกกำลังกาย หรือการควบคุมดูแลน้ำหนักนะครับ เช่นเดียวกันกับระบบติดตามที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมถึง 5 ระบบ 5 ระบบในเรือนเดียวครับสำหรับสายวิ่งเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมีผู้ช่วยที่เป็น AI นะฮะที่คอยแนะนำแนวทางในการฝึกซ้อม และช่วยเตือนกิจกรรมที่สำคัญระหว่างวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำการยิ้มและการออกกำลังกายเป็นต้น นี่ช่วยเตือนการยิ้มด้วยเหรอ ยอดเลย นอกจากนี้ครับ HUAWEI Watch GT3 เนี่ยนะฮะแล้วก็ Huawei GT Runner เขายังมีโหมดบันทึกการออกกำลังกายมากกว่า 100 โหมด พร้อมกันน้ำในระดับ 5 ATM ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ HUAWEI Watch GT3 นะครับ รุ่น 46 มิลลิเมตร ราคาแค่ 7,990 บาทนะฮะ และ Huawei Watch GT Runner นะครับ ราคาแค่ 9,990 บาทเท่านั้น พร้อมโปรโมชั่นนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้ ใครซื้อในช่วงนี้รับไปเลยครับ หัวเว่ยสเกล 3 พร้อมสายไนลอน 22 มิลลิเมตร อย่าช้า อย่าพลาดโอกาสทองนี้ครับ รีบไปเป็นเจ้าของนะครับ รีบไปหาหัวเว่ย Watch GT 3 และหัวเว่ย Watch GT Runner มาครอบครองเลยครับ แล้วกลับมาที่เรื่องของดีนคานาเซสครับนะผู้ชายที่เป็นผู้ชายบ้างานแล้วก็ประสบความสำเร็จในสายงานการเป็นนักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจดาวรุ่งเป็นหนุ่มไฟแรงเป็นหนุ่มสังคมคนดัง นะครับปรากฏว่าเขาก็มาเจอจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อตอนที่เขาอายุ 30 ปีครับคืนนั้นมันเป็นคืนฉลองวันเกิดของเขาที่บาร์แห่งหนึ่งครับซึ่งขึ้นชื่อเรื่องมีบาร์เทนเดอร์ในการผสมเครื่องดื่มดีๆนะฮะปรุงรสชาติให้กับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย นะฮะระหว่างที่เขาออกสเต็ปนะครับโชว์ลวดลายลีลานั้นเนี่ยก็มีสาวๆเข้ามารุมล้อมนะฮะมาดดีบุคลิกดีโปรไฟล์ดีผู้หญิงทั้งหลายนะฮะเขาก็ ชื่นชอบชื่นชมนะฮะผู้หญิงที่อยู่ในบาร์นั้นเขาก็มาเข้าหาทางด้านของดีนคานาเซส ดีนคานาเซสเนี่ยใจหนึ่งแกก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับก็พอมีคนมีสาวมาเข้าหาเนี่ยใจหนึ่งก็อยากจะเรียกว่าทำในสิ่งที่ไม่ค่อยถูกทำนองคองธรรมนักนะครับแต่โชคดีว่าเขานั้นเป็นคนรู้จักยับยั้งชั่งใจเขาต่างจากผมครับท่าน เขาไม่ลืมว่านิ้วนางข้างซ้ายของเขานั้นสวมแหวนแต่งงานเอาไว้ ใช่ครับเขามีภรรยาแล้วมีลูกแล้วถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็คือนึกถึงหน้าลูกเมียนะครับปรากฏว่าเขาคิดได้ครับฉับพลันทันใดเขาก็ปลีกเอาตัวเองนั้นเนี่ยออกมานะครับพอออกมาเนี่ยเขาก็เหมือนสำนึกผิดยังไงไม่ทราบนะฮะ เขาเดินมาบนถนน กลางดึกที่เงียบสงัดครับเขาสับสนกับสิ่งที่กำลังดำเนินไปในแต่ละวันหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถอดชุดและปลดเนคไทออกนะฮะเพื่อจะวิ่งกลับบ้านครับ อยู่ดีๆเขาก็อยากจะวิ่งครับเขาวิ่งกลับบ้านครับดีนคานาเซสครับเริ่มเพิ่มความเร็วในการวิ่งของเขาทีละนิดครับจุดมุ่งหมายของเขาก็คือการวิ่งไปข้างหน้าแต่ทว่าเมื่อเขาวิ่งไปเนี่ยนะครับระหว่างนั้นภาพนะครับต่างๆมันก็โผล่ขึ้นมาในหัวฮะเป็นเรื่องภาพการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่แสนวุ่นวายของเขานะครับรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็ไม่มีแสงไฟจากถนนแล้ววิ่งมาจนแบบไฟมันค่อยๆหายไปแล้วนะฮะไอการที่ไฟมันหายไปเนี่ย แสดงว่าเขานั้นวิ่งมาจนพ้นโซนเมืองแล้วครับวิ่งบนถนนอยู่เงียบๆคนเดียวครับและนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกเมื่อเหงื่อไหลไคลย้อยนะครับเมื่อเหงื่อมันแทรกซึมหลุดออกมาจากรูขุมขนของเขาจิตใจของเขานั้นพุ่งทะยานไปเร็วกว่าฝีเท้าครับการวิ่งอาจจะทำให้ร่างกายของใครบางคนนั้นเจ็บปวดแต่ไม่ใช่สำหรับเขาครับรู้ตัวอีกทีเขาก็วิ่งมาเป็นระยะทางกว่า45 กิโลเมตรโอ้โห พอจะมาคุณลุนช่อง วิ่งไม่รู้ตัวครับวิ่งไป45 กิโลเมตรครับแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นจากท้องฟ้าบอกเวลาว่าเช้าแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาต้องเริ่มทำงานที่จะทำให้เขาได้เงินมาเพื่อจะมาใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยในชีวิตที่เป็นวงสังคมหรูหราไฮโซของเขาแบบเดิมนะครับเมื่อเขาฟื้นสติขึ้นมาก็พบว่าเท้าของเขามีแผลผุพองจากการสวมรองเท้าคัตชูแล้ววิ่งนะฮะมันใช้รองเท้าผิดประเภทวิ่งนะครับก็ใส่ชุดออฟฟิศวิ่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะฮะที่ง่ามขาของเขาเนี่ยก็เกิดแผลจากการเสียดสีของกางเกงสแล็กที่ใส่ทำงานนะฮะแล้วต้องมาวิ่งเนี่ยนะครับแต่ที่น่าแปลกก็คือสภาพจิตใจของเขานั้นกลับปลอดโปร่งชนิดที่มันไม่เคยเป็นครับเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตก่อนที่จะเริ่มหยอดตู้โทรศัพท์นะฮะเพื่อโทรบอกให้ภรรยาของเขามารับที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่งที่อ่าวฮาฟมูนซานฟรานซิสโก ทันทีที่เจอกับภรรยาของเขา เขาก็บอกกับภรรยาเขาว่า ที่รัก ผมรักคุณนะ ตลอดระยะเวลาการวิ่ง 45 กิโลเมตร เขาบอกว่าเขาเห็นภาพสมัยที่ทั้งคู่ยังเป็นคู่รักวัยเรียนลอยมา รำลึกความหลัง นะฮะ คือรู้สึกผิดกับเมียนะพูดตรงๆนะครับ เธอคือรักแรกของเขาครับ ภรรยาก็ถามว่าคุณจะกลับบ้านเลยไหม หรือจะแวะทานอะไรหน่อยไหมคะ แต่ว่าดีนนั้นก็ตอบภรรยาไปว่าไม่เป็นไร คุณขับกลับไปส่งผมที่ออฟฟิศเลยคำตอบนี้ไม่ใช่คำตอบที่น่าแปลกใจของเขาครับ เพราะว่าดีนเป็นคนบ้างานมากนับตั้งแต่ที่เรียนจบ แม้เธอจะคิดว่าบางทีเนี่ยดีนก็ทำงานมากเกินไป จนลืมชีวิตครอบครัวไปครับ ภรรยาของดีนนะพอเห็นว่าสามียังจะกลับไปทำงานทั้งๆที่น้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบ เธอก็เลยถามนะครับว่านี่คุณจะไปทำงานต่อเลยเหรอ เธอถามด้วยความเป็นห่วงนะก่อนที่ดีนคานาเซสจะตอบสั้นๆว่าไม่อะ ที่ผมกลับไปออฟฟิศเนี่ย ผมจะไปเขียนใบลาออก ที่เขาจะกลับไปออฟฟิศรอบนี้ไม่ใช่จะกลับไปทำงานหามรุ่งหามค่ำครับเขาจะกลับไปเขียนใบลาออก และหลังจากนั้นครับชีวิตของเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่อย่างจริงๆจังๆในวันเกิดครบรอบ 30 ปีของเขานั่นเองครับแต่การที่เขาทำแบบนี้เขาต้องทิ้งเงินล้านเพื่อกลับสู่จุดเริ่มต้นเพราะเขาค้นพบว่าสิ่งที่หัวใจมันเรียกร้องที่สุดคือการวิ่งและไม่อาจจะรอได้อีกต่อไปครับ ตั้งแต่เริ่มจำความได้เนี่ยการวิ่งคือสิ่งเดียวที่ดีนเขาภาคภูมิใจครับดีนนั้นเรียนโรงเรียนอนุบาลที่ Kings Garden California แม้จะอายุแค่ 5 ขวบแต่ดีนเนี่ยคือเด็กที่แปลกประหลาดกว่าใครในโรงเรียนครับเพราะเขานั้นเนี่ยไม่ยอมขึ้นรถบัสรับส่งนักเรียนหลังจากเลิกเรียนแต่เขาเลือกที่จะวิ่งกลับบ้านด้วยเหตุผลเพราะว่ามันสนุกดีเท่านั้นเองครับมันเป็นเช่นนั้นไปเรื่อยครับไปจนถึงในระดับประถมและมัธยมจนกระทั่งนะฮะเขาเข้า high school จึงได้เป็นสมาชิกของทีมวิ่ง cross country ของโรงเรียนนะครับภายใต้การนำของโค้ชที่ชื่อว่าแจ็คแม็กทราวิสโดยที่โค้ชแจ็คเนี่ยเขาได้เห็นศักยภาพในตัวของดีนคานาเซสเขามั่นใจเลยว่าเด็กคนนี้จะเป็นยอดนักวิ่งระยะไกลระดับโลกได้อย่างแน่นอนครับเขาจึงไปปลุกเร้าไป ยัดทัศนคติของการเป็นนักวิ่งชั้นยอดให้กับดีนอย่างเต็มที่เลยครับออกไปท้าทายกับเรื่องยากๆถ้าทำได้แล้วจงหาอะไรที่มันยากยิ่งกว่าที่เคยผ่านมาทำนี่คือหลักการแนวคิดของดีนคานาเซสครับที่เขาคิดมาโดยตลอดไม่นานเขาก็ชนะการแข่งขันวิ่ง cross country ที่ระดับรัฐแคลิฟอร์เนีย ทันทีที่เขาชนะการแข่งขันโค้ชแจ็คก็เข้ามาถามเขาว่าเฮ้ดีน นายรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เป็นแชมป์ดีนก็ตอบกลับไปว่าการพยายามอย่างหนักและท้าทายกับความยากลำบากของโค้ชนั้นมันทำให้ผมรู้สึกดีจริงๆครับโค้ชผมเชื่อคุณแล้วครับโค้ช แล้วเขาก็ตอบไปพร้อมกับยิ้มด้วยความมั่นใจครับ น่าเสียดายที่นั่นไม่ใช่คำตอบที่ทำให้โค้ชแจ็คพึงพอใจหรือชอบใจ เขาสอนมวยดีแล้วบอกว่าถ้าการวิ่งแล้วชนะทำให้เขารู้สึกแค่นั้นเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันยังไม่ยากพอครับ คำตอบที่โค้ชแจ็คเขาอยากได้เนี่ยนะครับมันจะประมาณว่าความท้าทายที่แท้จริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่ายิ่งวิ่งต่อไปก็ยิ่งเจ็บเหมือนกับลงนรกซึ่งแน่นอนว่า ดีนไม่ค่อยเข้าใจมากนักเพราะสำหรับเขาแล้วเนี่ยการเป็นแชมป์ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กอายุแค่15ปีในตอนนั้นนะครับแต่ทว่ามันไม่มีเวลาให้เขาได้หาคำตอบกับคำพูดของโค้ชแจ็คนะครับได้มากนักเพราะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยดีนก็ต้องย้ายตามคุณพ่อไปอยู่ที่ซานเคลเมนเต้แต่คำพูดของโค้ชแจ็คเนี่ยมันก็ยังฝังหัวอยู่ในใจของเขาเสมอมาครับหลังจากย้ายโรงเรียนและย้ายที่อยู่แล้วครับดีนได้เข้าทีมวิ่งระยะไกลของโรงเรียนซานเคลเมนเต้นะครับภายใต้การนำของโค้ชเบนเนอร์คัมมิงส์ซึ่งทฤษฎีของโค้ชเบนเนอร์คัมมิงเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะฮะคติของทีมวิ่งของที่ซานเคลเมนเต้เนี่ยก็คือว่าใช้การวิ่งเพื่อค้นหาความสงบภายในจิตใจ เขาเริ่มวิ่งเก่งเรื่อยๆครับและทำเวลาได้ดีขึ้นมากตามลำดับแต่ทว่านะฮะเส้นทางก็ต้องยุติลงอย่างรวดเร็วเมื่อพ่อของเขาเห็นว่าลูกชายเนี่ยนะครับเสพติดการวิ่งมากเกินไปจนมันจะเสียการเรียนแล้วเมื่อได้พูดคุยกับพ่อก็ทำให้เขากับพ่อนั้นหาแนวทางร่วมกันเป็นไปในแนวทางเดียวกันว่านะฮะ เขาคิดว่าการวิ่งเนี่ยมันไม่ได้อะไรอ่ะวิ่งไปแล้วมันได้อะไรอ่ะและยังคิดว่าการเอาเวลาไปวิ่งวันละ 6-7 ชั่วโมงนั้นเนี่ยมันทำให้เขาเสียเวลาอ่านหนังสืออีกด้วยครับซึ่งหลังจากนั้นดีนคานาเซสก็ไม่เคยกลับมาวิ่งระยะไกลอีกเลยตลอดระยะ15 ปีต่อมานะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาเวลาไปมุ่งมั่นกับการเรียนเรียนให้จบหางานดีๆทำเพื่อจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อยอะไรประมาณนั้นแม้ว่าชีวิตเนี่ยจะเจอกับความสำเร็จตลอดในช่วงเวลาหลังจากนั้นแต่การออกวิ่งกลางดึกในขณะที่เมาเหล้าของเขานั้นมันกลับทำให้สภาพความสนุกในการวิ่งเมื่อครั้งยังเด็กมันกลับมาเขาพบว่าตัวเองนั้นเนี่ยเป็นคนทำงานหนักมากทำงานวันละหลายชั่วโมงบางครั้งในวันหนึ่งๆเนี่ยแทบไม่ได้คุยกับครอบครัวเลยด้วยซ้ำดีนเนี่ยเขารู้เลยว่าไอ้ชีวิตออฟฟิศวุ่นวายยุ่งเหยิงแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการแล้วครับ เขาอยากจะกลับมามีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงเลือกที่จะเป็นนักวิ่ง ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะมีอะไรรออยู่บ้างครับ หลังจากที่กลับมาวิ่งนะครับ ดีนก็นึกถึงของคำพูดโค้ชแจ็คนะครับที่เขายังจำได้นะครับ เขาจำคำที่โค้ชแจ็คเคยบอกกับเขามาตลอด ตั้งแต่ตอนอายุ 15 ปีว่า ถ้ายิ่งรู้สึกสบายดี นั่นแสดงว่าแกยังไม่สามารถผลักดันตัวเองได้มากพอ แกต้องรู้สึกทรมานและเหนื่อยเหมือนกับตกนรก ดีนนึกถึงประโยคนี้และพยายามค้นหาสิ่งที่เจ็บปวดเหมือนตกนรกให้เจอตามที่โค้ชแจ็คได้บอกนะครับ เขาก็พยายามไปตีความนะฮะประโยคนี้ด้วยตนเอง เขาก็เริ่มกลับมาวิ่งแบบจริงๆจังๆครับ แม้ว่าจะไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุน และเมื่อเริ่มต้นกลับมาวิ่งจริงๆจังๆนั้นเนี่ย เขาก็พบว่าตัวเองทำได้ดีไม่ต่างกับตอนที่อายุ 15 ปีเลยครับ ทั้งๆที่เวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว และเขาก็ใช้ร่างกายกับการปาร์ตี้แทบจะตลอดระยะเวลาที่ห่างหายจากการวิ่งไป แต่ทำไมพอเขากลับมาวิ่ง ร่างกายเขาก็ยังฟิตเปรีย นอกจากนั้นเขาก็พบว่าตัวเองมันยังมีศักยภาพในการวิ่งนะครับ อยู่เต็มเปี่ยมเลย เขาเริ่มต้นนะครับ พยายามที่จะท้าทายตัวเองทีละอย่าง โดยแต่ละรายการที่เขาไปลงแข่งขันนั้นมันโหดจนคนธรรมดาแทบจะไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขัน อาทิไปลงแข่งขันรายการ Dead Water Ultra Marathon นี่เป็นการแข่งขันวิ่งในระยะทาง 217 กิโลเมตร เป็นการวิ่งข้าม Death Valley ภายใต้อากาศที่ร้อนถึง 49 องศาเซลเซียส ฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวว่าแต่ 49 องศาเซลเซียสเลยนะ เจออากาศสักโอ้โห 30 นี่ร้องกันแล้วนะ นี่ 49 องศาเซลเซียสนะครับ เขาก็ไปลงแข่งขันนะฮะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เอาเท้าเหยียบลงถนนเนี่ย มันรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังเหยียบไปบนกองไฟครับ ดีเล่าถึงการแข่งขันรายการดังกล่าว ซึ่งมันร้อนระอุมากวิ่งไปยังกับอยู่ในนรกนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งพลังหรือว่าพรสวรรค์อันเต็มเปี่ยมของดีนได้ครับ ดีนเนี่ยติดท็อป 10 เข้าเส้นชัยตลอดในการแข่งขันรายการนี้นับตั้งแต่เข้าแข่งขันเมื่อปี 2000 จนถึงปี 2008 นอกจากสนามที่ร้อนเหมือนนรกแล้วนะครับ ดีนยังลองในสนามที่เป็นน้ำแข็ง นะฮะไปวิ่งที่อุณหภูมิติดลบ 25 องศาเซลเซียส แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของอุณหภูมิสภาพอากาศเท่านั้นนะครับระยะทางก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาเลือกและตัดสินใจที่จะลงแข่งขันรายการใดก็ตาม เขาเคยวิ่งข้ามประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่ดิสนีย์แลนด์เมืองอนาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะจนถึงมหานครนิวยอร์กด้วยระยะทาง 4,800 กิโลเมตรใช้เวลาไปทั้งหมด 75 วันครับนอกจากนั้นเนี่ยในปี 2005 เขาลงแข่งขันรายการวิ่ง ที่มีระยะทาง 560 กิโลเมตรซึ่งเป็นรายการที่เขาวิ่งรวดเดียว 80 ชั่วโมงกับอีก 44 นาทีนะครับโดยไม่หยุดพักนอนหลับเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกรายการที่กล่าวมานั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดีนยังมีดีกรีแชมป์วิ่งระยะไกลมากมายและยังเคยทำสถิติวิ่งมาราธอน 50 รายการใน 50 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกาภายในระยะเวลาแค่ 50 วันมาแล้วครับ ทุกคนก็เริ่มแปลกใจในความอึดเกินคนของเขาแล้วนะครับแม้ตัวดีนเนี่ยจะกลายเป็นนักวิ่งชื่อดังมีแชมป์การันตีมีสปอนเซอร์เข้าและมีหน้าตาทางสังคมแล้วในตอนนี้แต่ทว่าเขายังคงหาความทรมานในแบบที่ใกล้เคียงกับการตกนรกอย่างที่เคยโดนโค้ชแจ็คบอกมา แล้วก็ยังหาการแข่งขันแบบนั้นเนี่ยไม่เจอเลยสักครั้งซึ่งเรื่องนี้เขาก็ถามกับตัวเองเป็นประจำว่า อะไรคือสิ่งที่ยากกว่าที่เขาทำอยู่อีก คือจริงๆสิ่งที่โค้ชแจ็คบอกแล้วเขามาทำเนี่ยมันก็ใช่แล้วครับแต่เผอิญเขา มันเก่งเหนือมนุษย์ นะฮะพอมาทำสิ่งที่คนอื่นเขาทำแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันตกนรกแต่ดีนกลับรู้สึกแบบก็ ธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ เขาบอกว่าเขาเองก็แปลกใจมากครับเพราะต่อให้เขานั้นวิ่งไกลแค่ไหนเขากลับไม่รู้สึกเหนื่อยไม่ว่าการท้าทายใดๆที่เขาหาเข้ามาเพื่อทดสอบและทำลายกล้ามเนื้อของตัวเขาให้ทรมานเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะมันกลับทำอะไรร่างกายเขาไม่ได้เลยครับนั่นคือสิ่งที่เขาเริ่มเอะใจ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกเหนื่อยความรู้สึกเดียวตอนที่เขาวิ่ง 80 ชั่วโมงรวดเดียวคือเขารู้สึกง่วงนอนนะฮะแต่จิตของเขารู้สึกมุ่งมั่นมากนะฮะมากชนิดที่ว่าแม้ว่าเขาจะหลับตาลงเนี่ยแต่เขาก็รู้ว่าร่างกายของเขามันยังสามารถวิ่งต่อไปได้ นั่นคือความรู้สึกที่แบบว่า มันอยากจะไปต่อแค่นั้นเองครับเท่าที่เขารู้เขาอธิบายความรู้สึกนั้นแบบนี้นะครับนั่นมันหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่มีวันเหนื่อยครับ ไม่ใช่แค่ตัวของดีนเท่านั้นที่สงสัยในศักยภาพของตัวเขาเองครับแต่แทบจะทุกคนในวงการวิ่งระยะไกล นะฮะก็ตื่นตัวมากกับความสามารถเกินคนนะฮะที่ไม่เคยปรากฏกับมนุษย์คนไหนในโลกมาก่อนนั่นจึงทำให้ทางมหาวิทยาลัยโคโลราโด เชิญเขาเข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อไขให้เจอว่าพลังงานอะไรแน่ที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายของดีนคานาเซสครับการทดสอบด้านร่างกายก็คือการให้เขาขยับและออกกำลังกายแบบหนักอยู่และผลที่ออกมานั้นเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติครับร่างกายของเขาแข็งแรงเหมือนกับนักกีฬาอาชีพหลายคนพลังพิเศษยังไม่เปิดเผยตัวออกมาครับดังนั้นจึงต้องเข้าสู่การทดสอบส่วนที่2ก็คือการทดสอบที่เขาเรียกว่า lactate threshold หรือว่า LT ก็คือการที่กรดแลคติกในเลือดนั้นเริ่มสูงกว่าปกติเนื่องจากการออกกำลังกายในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้เกิดกรดแลคติกนะครับซึ่งกรดแลคติกจะถูกกำจัดออกด้วยกระบวนการเผาผลาญแบบใช้ออกซิเจนหรือว่าการหายใจการทดสอบแบบ LT เนี่ยก็คือตัวแสดงชี้วัดให้เห็นว่าร่างกายของคุณนั้นสามารถอดทนต่อการออกกำลังกายได้มากขนาดไหนนั่นเองครับ ดีนก็เล่าเรื่องนี้ว่าตอนแรกเนี่ยทีมวิจัยก็บอกว่าขอใช้เวลาตรวจสัก15นาที แต่ทว่าเอาจริงๆพวกเขาใช้เวลาตรวจถึง1ชั่วโมง และบอกกับเขาว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครับพลังพิเศษในตัวของดีนั้นเผยโฉมออกมาแล้วครับเขานั้นมีเลือดในร่างกายมากกว่าคนปกติและนั่นมันคือสาเหตุเริ่มต้นที่ทำให้เขาไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนั่นเองโรลองเมซองนิเย่จากมหาวิทยาลัยซาวอยอธิบายถึงสิ่งที่พวกเขาค้นพบในตัวของดีนคานาเซสโดยที่ โรลองบอกว่า ถ้าคุณฝึกให้ชายคนนี้วิ่งระยะไกลคุณจะได้ผลทดสอบว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้เขาสามารถวิ่งได้ไกลและทนทานขึ้นแต่ถ้าเขามีเพียงแค่นั้นเขาจะไปถึงทางตันและไม่สามารถพัฒนาได้มากกว่านี้แต่สำหรับดีน เขามีเกณฑ์ค่า LT ที่ไร้ขีดจำกัดและมันส่งผลไปถึงระบบหัวใจและหลอดเลือดของเขาด้วย คุณภาพกล้ามเนื้อของเขาสูงมากจนสามารถกำหนดการทำงานของส่วนต่างๆได้นี่คือสิ่งที่โรลองเมซองนิเย่ได้อธิบาย สิ่งที่เขาค้นพบนะฮะพลังงานหรือว่าพลังพิเศษที่เจอในดีนคาร์นาเซสครับ กล้ามเนื้อของดีนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งจนขนาดที่ว่าต่อให้วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ยุบและแทบไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นเลยครับสำหรับคนอื่นเนี่ยในการวิ่งมาราธอนอาจจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นฟูร่างกายนะครับเป็นสัปดาห์เลยแต่สำหรับดีนคาร์นาเซสนั้น เขามีความเสียหายของกล้ามเนื้อน้อยกว่าคนปกติถึง6เท่า ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าหากเขาวิ่งไปที่ความเร็ว 7-10 นาทีต่อ1กิโลเมตร เขาจะวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆเขาจะไม่มีวันเหนื่อยและนั่นหมายความว่าเขาจะวิ่งไปได้ตลอดกาลจนกว่าจะพอใจ โอ้โหนี่ มันยอดมนุษย์แล้วอ่ะ คือดีเนี่ยเขาบอกว่าเหนื่อยเขาไม่เหนื่อยเมื่อยเขาไม่เมื่อยเขาวิ่งไปเรื่อยๆเขาไม่เมื่อยเขาไม่เหนื่อยครับ คณะวิจัยของมหาวิทยาลัยซาวอยยังเปิดเผยอีกว่าแม้ดีนจะมีร่างกายที่เหนือมนุษย์แต่เขาโชคดีมากที่สามารถปลุกความสามารถพิเศษนี้ขึ้นมาได้เพราะบางครั้งต่อให้คุณมีความสามารถขนาดไหนแต่ถ้าไม่ยอมขัดเกลามันก็กลายเป็นความสามารถที่สูญเปล่า ซึ่งตัวของดีนได้ปลุกมันขึ้นมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนอนุบาลที่เขาก็รู้ว่าตัวเองมีความสามารถแบบนี้คือตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันคืออะไรอ่ะแต่เขาชอบวิ่งอ่ะเขาก็ใช้ความสามารถของตัวเองตรงนี้มาเรื่อยๆแม้ว่าจะมีห่วงช่วงเวลาหนึ่งที่เขาห่างหายไปตั้งใจเรียนหนังสือให้จบนะฮะไปทำงานแล้วไปอยู่ในชีวิตสังคมอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อเขากลับมาขัดเกลาความสามารถพิเศษนี้ใหม่ เขาก็เรียกความสามารถเหนือมนุษย์นี้กลับคืนมาให้กับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับปริศนาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถูกไขออกมาแล้วครับว่าดีนคาร์เนเซสคือผู้มีพลังพิเศษทางร่างกายอย่างแท้จริงและมันเป็นเหตุผลที่ว่าเหตุใด เขาจึงหาความเหนื่อยหอบจนทรมานเหมือนกับที่โค้ชแจ็คของเขาเคยบอกไว้ไม่เจอแม้แต่ครั้งเดียว ไอ้นรกนั้นสำหรับเขามันไม่มีอยู่จริงเนื่องจากว่าเขาเก่งเกินมนุษย์นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Talk to Tone ครับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้เวลาใน EP นี้หมดลงแล้วครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Main Stand ด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ